เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบอมนะ วันนี้เราก็จะมา รีวิว skin ใหม่ของ Butterfly นะครับ ที่ GM เขาแจกฟรีนะ อาจจะไม่ได้ไปลงเล่นในเกมนะครับ อาจจะเข้าไปในโหมดทดลองแล้วไปรีวิวให้ดูเฉยๆว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงเนาะ ก็ สำหรับกิจกรรมใหม่ในเกม RoV ก็เข้ามาใหม่เยอะนะ กับไอ้ skin เนี่ย Dimension Breaker ของ L'Oreal สำหรับใครที่อยากสุ่มเนี่ย มันจะมีสุ่มฟรี1ครั้งนะครับ ก็ กดข้ามเลยแล้วกัน ตามชอบ และประวัติก็จะอยู่ด้านขวานี่ สำหรับใครที่สุ่มครบ3ครั้งแล้วก็กด3ครั้งแล้วก็สุ่มได้มาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็สำหรับ skin นี้ก็แพงอยู่นะ กว่าจะได้ หมดไปหลายตับอยู่ เข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็เป็น skin ใหม่ที่ GM แจกฟรีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเอฟเฟกต์ ในเกมเลยดีกว่า ผมอาจจะไม่ได้โหลดไฟล์ไว้นะครับ
อยากดูอะไรเจ๋งๆไหมแม่กับกระบอก
เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้โหลดไฟล์วิดีโอของตัวละครไว้นะ มันจะทำให้โทรศัพท์เราลื่นขึ้นนะครับ ถ้าสำหรับใครที่แบบว่า เป็นปัญหาลื่นโทรศัพท์ เป็นปัญหาแหลกโทรศัพท์ไม่ลื่นนะครับ จะพูดกลับกันทำไม ก็ให้ลบ ไฟล์วิดีโอเปิดตัวของตัวละครไปเลยก็ได้นะครับ โหลดไว้สักตัวหนึ่งก็ได้ก็พอ โอเค ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราจะปิดคลิปเลนก่อนนะ เปิดคูลดาวไว้ อัพไว้ดีกว่า นี่ ก็ในเกมก็ ตัวก็เป็นแบบนี้เลย ค่อนข้างสวยเลยนะ
ไม่ตึงเลยครับ
มีเอฟเฟกต์เสียงภาษาไทยด้วย เฮ้ย เท่ เท่อยู่ เราจะปิด AI ไว้ก่อน อมตะไป นี่คือในเกมนะ ถ้าเดินก็จะประมาณนี้เลย ก็เหมือนทั่วไปนะ
ได้แค่นี้เหรอ
โจมตีธรรมดาก็จะ อย่างนี้ เอ้ย เท่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ชึบ สำหรับว่า
ฆ่าพี่ไม่ได้
สำหรับผมมองว่ามันสวยนะ
ก็ลำบากหน่อยนะ
สวยมากเลย สมกับเป็น skin คนไทยทำขึ้นมา หลายๆ skin สังเกตนะ เขาทำ เข้าสู่ยุคอนาคตมากขึ้น
วิ่งหางจุกตูดเลยนะ
แล้วก็ skill หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย มันสวยกว่าบาง skin ด้วยซ้ำนะ ถ้า skin นี้อยู่ limited สีส้ม เท่ เฮ้ย สวยเลย เปิดมา skill หนึ่งก็สวยเลยนะ แล้วมาดู skill 2กันดีกว่า
ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
ตายไปเลยสิคะ ตายไปเลยสิคะ
สวย มันมีสีเปื้อนพื้นด้วย
ไหวหรือเปล่าน้อง
นี่ เท่
ฆ่าพี่ไม่ได้ก็ลำบากหน่อยนะ
นี่
ตายไปเลยสิคะ
เรามาดู ulti ดีกว่า ที่นะ
จ้า
ดูดิ มันน่าจะเป็น
จ้า
feel เดียวกับพวกวิปแวนนะ เป็นสีสีอะ
ตุยไปเลยจ้า ตุยไปเลยจ้า ตุยไปเลยจ้า
ถ้า warp มีหรือเปล่า ถ้า warp ไม่มีนะ ถ้า warp ไม่มีนะครับ ดูเลย
วิ่งหางจุกตูดเลยนะ
ก็ใครแบบอยากดูว่ามันสวยขนาดไหนก็ลองเข้ามารับ ในกิจกรรมได้เลยนะ เพราะว่าเขาแจกฟรีนะ skin นี้ ก็จะ หลายๆคนก็จะวิ่งมาปุ๊บกด skill
จ้า ตุยไปเลยจ้า
ก็คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้ต่อกัน คลิปหน้านะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ลงตอนไหน ROV ก็อาจจะรอแบบ skin ใหม่ๆแจกฟรีแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ผมก็แบบ เติมแค่พอเติมอะ skin ไหนแพงๆเกินไปผมก็ไม่ได้เติมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ